ของเมาต้องไม่รู้ก็เมาเหมือนกันเนี่ย
มาหลับตาไว้ ไอ้สอน
ใช่เลย
ไม่ได้เดี๋ยวก็เมา
ไอ้สอนเริ่มเงียบแล้ว <laughs> หูอื้อไปทุกคนกลืนน้ำลายค่ะ ทุกคนกลืนน้ำลายนะคะ กลืนน้ำลายนะคะเชอซอนกลืนน้ำลายนะลูก กลืนน้ำลายนะเชอซอนนะ กลืนน้ำลายนะ ไม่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 กลืนน้ำลาย แอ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  อุ๊ยอุ๊ยอันนี้สวยจังเลย โอ้ยโอ้นี่อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้บ้านอะไรสักอย่างขายของฝาก
อันนี้
คล้ายๆเดิมแหละแม่ว่า
อันนี้ภูเขาไฟฟูจิ นี่แม่
คาเฟ่ล้างไปแล้วเป็นคาเฟ่ล้างไปแล้วจ้า
เหรอ
ใช่ไหมล่ะ ใช่ คาเฟ่ล้างไปแล้ว อุ้ยอุ้ย